สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นจีนจ้าหุ้นจีนรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันอังคารวันที่21เดือน10เดือนตุลาจะ2568จ้า สำหรับหุ้นจีนของวันจันทร์จะแนวทาง รอบเช้าไฮเดน8กับ7ผลของรอบเช้าจะ353ล่าง5 9จะหาบนหาล่างกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โหบรินี้จะหาเลย สำหรับหุ้นจีนเนาะ วันที่17กะหาบนหาล่าง5 8 5 5 6เมื่อนี้มา3 5 3 5 9ของเฮามี8 9 7 9สำหรับหาก็คือ มี8 5 7 5มา9 5จ้ะนิดเดียว พลาดไป รอบเช้าสำหรับรอบบ่ายให้เด่น1กับ0ผลของรอบบ่ายจะ3 2 1 2 7จ้ะเบิดเนาะ2บน2ล่างจะสำหรับรอบบ่าย2 1ของเฮาก็จับคู่พลาดไปอีกจะมาแค่เลขเด่นจ้ะเด่น1ของเฮามาไซวิ่งไซหลุดไทยยิบจับ1ไปวิ่งไปหลุดมาบน2 1จ้ะ2บน2ล่างอีกต่างหากรอบบ่ายก็ได้เอาคักๆสำหรับวันที่17ก็หาบนหาล่างรอบบ่ายก็4บน4ล่างกันเลยทีเดียว สำหรับวันที่21ฝากตามต่อละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางเนาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่จะลงให้แต่แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ หุ้นจีนมื้อนี้ให้เด่น4และ3วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่น4หาเช้ากับบ่ายมื้อนี้4โซน เอาตามจริงอีกศูนย์นี่4โซน3โซน4 7 4 9 4 8 4 1สำหรับเด่น3 4 3 5 3 7 3 1 3 2รอบเสาจับให้แต่3 2 4 2บริจับให้สำหรับ4 2นี่จับอยู่รอบบ่ายเสากับบ่ายมื้อนี้4โซนจ้ะ4กับ5จ้ะ วิ่งลูด จับคู่เด่น4รอบบ่าย4 3 4 7 4 2อยู่รอบบ่ายเนาะ4 9 4 1 สำหรับเมื่อวานนี่ก็สลับเนาะตัวประกบคู่27ให้บ่ายมาออกเช้า27ให้เช้ามาออกบ่ายเนาะโอ้โห ยอมค่ะหุ้นจีนช่วงนี้ออกแบบนี้ สำหรับเด่นหาจับคู่54 53 57 51 52สำหรับโตเน้นจ้า รอบบ่ายเน้น57 52 43 42 37 32 48 41แนวทางมื้อนี้ก็ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอยู่ในสำหรับหุ้นจีนบ่ฮู้ว่าสิมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ อธิบายให้ตามสูตรจ้ะสำหรับ หุ้นจีนอีกสูตรนี่คือ3โซน4โซนจ้ะสำหรับแนวทางมื้อนี้รอบบ่าย SL 4กับ5ปกติก็คือ3โซน4โซนหาขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะถ้ามักเบิ้ล4 4ก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะจะเช้ากับบ่าย4โซนจ้ะคอยมาปังๆเด้งๆตัวเน้นตัวเจาะเต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างราคาเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งจะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้ะสวัสดีจ้า